เอาเยอะเอเอเยอะเลย นี่เขารุ่นรุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวให้ ขอเรียนเชิญเพชรา เชาวราษฎร์นะคะพี่อีท
กราบขอบพระคุณท่านอดีตประธานรัฐสภา
กล่าวขอบคุณ
ที่กรุณามาอวยพรวันเกิดให้ในวันนี้ และก็ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะและขอช่วงช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงที่เมื่อสักครู่
ของคนเราเนี่ยมันมีสุขสองอย่าง ปราชญ์ท่านหนึ่งพูดไว้ สุขทางธรรมก็แล้วแต่ ศาสดาจะว่าไปนะครับ แต่สุขทางโลกเนี่ย ท่านพูดว่าคือภาวะที่เป็นสุข ภาวะที่เป็นสุขเนี่ยแม้เราจะร้อนอยู่หนาวอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในภาวะที่เป็นสุขคือเป็นสุขภาวะที่เป็นสุขคือภาวะที่ภูมิใจในความเป็นมนุษย์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะท่านเพชรา เชาวราษฎร์ หนึ่ง และผมก็เชื่อว่า ยังคอยอีกครั้งต่อๆไปนะ ดูสีหน้าแล้วผมรู้นะครับก็เลยเรียนให้ทราบ จะได้ทราบมา พร้อมกันครับด้วยความ ชื่นชมนะครับ ชื่นชมในตัว ตัวท่าน เพชรา ชวราช ที่ เป็นนางเอกของคนไทยของคนไทยนะของคนไทยตลอดกาล แล้วก็ตลอดมา แล้วก็อยู่ในใจของพวกเราทุกคน ท่านก็ นอกจากชื่อเสียง ยั่งยืนแล้ว สุขภาพอนามัยก็เหลือเชื่อนะครับ สวยสาวสองพันปี เรื่องจริงเรื่องจริง นะมีคนยืนยันนะครับ ไม่ใช่ยอเพื่อเอาใจนะพูดพูดให้ทราบว่า เราชื่นชม ชื่นชมในอดีตผลงานของท่านชื่นชมปัจจุบันที่ยังงามริ้ง
ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านอดีตประธานรัฐสภา ท่านอุทัยพิมพ์ใจชนกล่าวอวยพรให้กับพี่อีทเพชราชวราชเรียนเชิญค่ะ
ก่อนที่จะกล่าวอวยพร ขอกล่าวสิ่งหนึ่งให้ ท่านศิลปินแห่งชาติ ท่านเพชราชวราชทราบว่าวันนี้ ห้องอาหารเต็มแน่นเลยนะครับ เต็มแน่นนะทุกคนมา มาด้วย
สกุลกรรมการและประชาสัมพันธ์สมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนขึ้นมารับมอบเงิน เพื่อใช้ใน สมาในสมาคมสืบต่อไปนะคะ เป็นการทำบุญวันเกิดของเพชราชวราชในวันนี้นะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้มีโอกาสร่วมบุญตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ จำนวนเงินที่มอบให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยคือ ห้าหมื่น บาทค่ะ ประเทศไทยกับเรียนเชิญค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง พี่ชรินแล้วก็ทางพี่อีทเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้กรุณานะครับนำมอบเป็นเงินนะครับทำบุญเนื่องในวันเกิด
ก็มีคุณธีรชัย เอาค่ะ ได้ได้ค่ะอ้าวตอนนี้ชมรมรักเพลงชรินมีกระเช้าปีใหม่มอบให้กับท่านอุทัยพิมพ์ใจชนนะคะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่อีทและก็พี่ชรินนะคะก็ คุณกนิษฐา คุณชาญวิทย์ คุณพิมพาวดี คุณ วุฒิตา คุณลลิตา และคุณทวัชชัยนะคะ ทั้งหมดคือผู้ที่ร่วมบุญกับเราในวันนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุก
เล่นเสมอแล้วเขาก็น่ารักไม่หยิ่งไม่อะไรเลย ดาราบางคนก็ถือตัวไปเห็นก็ไม่ถือตัวเราก็ดีใจ
อืมค่ะ คุณอามองว่าอะไรทำให้แบบว่าอาอีเป็นที่รักกันมาถึงกับขนาดนี้
ก็ก็น่ารักนะทั้งทั้งทั้งคุณชลินก็น่ารักแล้วคุณชลินรู้สึกจะเป็นเพื่อนกับสามีด้วยสมัยก่อนสมัย สามีก็เสียไปแล้วสิบห้าหกปี
ค่ะ
แล้วก็เคยไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย นานๆก็ ต่างคนต่างอยู่แต่ว่ายังมีความระลึกถึง แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยวันเกิดเนี่ยก็เต็มใจไปไหนยังไม่ไปเด็ดขาดจะต้องมางานให้ได้ คุณเพชราก็รู้ให้ได้มา
ค่ะ
รับปาก ขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณเพชรากับคุณชลีที่สุขภาพยังแข็งแรงและก็น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ขอให้อยู่ไปตลอดรอดฝั่ง เป็นถึงสองร้อยปีเลยขออวยพรให้นะคะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณมาก
ส่วนตัวคุณอาเป็นไงบ้างคะอัปเดตหน่อยค่ะ
น้องคุณอาเหรอก็อยู่บ้านเฉยๆบางทีก็ทำโน่นทำนี่ไม่อยากให้วันๆมันผ่านไปออกกำลังมากแล้วก็ทำกับข้าวมากแล้วตอนนี้มาสนใจวาดภาพ
ใช่
แต่ว่าเขียนวาดเป็นดอกกุหลาบเป็นแมวเป็นหมาสมองจะได้ทำงานจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ถ้าเราอยู่เฉยๆสมองไม่ ก็สนุกดีอ่ะคือแต่ละวันจะไม่อยู่นิ่ง
ค่ะ
วันนี้ทำกับข้าวพรุ่งนี้ออกเที่ยวมะรืนนี้วาดภาพมะรืนนี้ออกกำลังทำไปเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันไหนว่างเป็นต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็เอ่อก็กำลังซื้อทีก็เป็นรถรถเอามา วางตรงนั้นวางตรงนี้เอามา วางให้มันสวยๆชื่นใจพอมองไปก็มีความสุข